มาครับ มื้อนี้พามากินสุกี้ สุกี้เฮ็ดเอง มาเบิ่งกันเลย
เมื่อเก่า เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งบ่กูใจอีกจักข้อ
นี่ครับ จะกินแห้ง ไผบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อย ไผมักเผ็ดมักรสจัดใส่หลายๆครับ นี่ครับ อื้อหือ สุกี้แห้ง ใช่ไหม
สุกี้น้ำขลุกขลิก
ใช่เหรอ มันแห้งจังเลยอะ แต่ว่ามันอร่อยมากนะครับ
มีน้ำนิดนึงอยู่ข้างล่าง มีน้ำอยู่ข้างล่างขลุกขลิก ไม่กินน้ำมัน
ไอ้ลูกปิ้งไก่แม่เอาขึ้นไปไว้ข้างบนเด้อถ้าหิวอ่ะ ข้าวก็หุงแต่ว่าเช้าไม่อยู่เลยเสียบไว้
ขายเลยไหม
อืม
แซ่บแห้งครับ
วันหลังต้องใช้จานจะได้เห็น
เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดใส่จานให้เบิ่งครับ
ล้างหน้ายัง
ลุงป้าป้าทางบ้านจะได้เห็นว่ากินอะไร
ไผมาใกล้มากินนำกันเด้อ ไผอยู่ไกลๆมาแวะมากินนำกันครับ
อุ้มขึ้นไปนอนบนบ้าน
รีเควสมา รีเควสมา อยากกินแนวใด เดี๋ยวจัดให้ครับ อยากกินเมนูใด หรือว่าอยากให้กินเมนูใด แนะนำมาเลยครับ เส้นเหนียวนุ่มครับผม
ช่องก็ไม่ใส่เลยนะ
โอ้
ช่องก็ไม่ใส่ก็ไปเปิดเครื่องข้างในดีกว่า เอาหนมลืมเอามา เยี่ยมก่อน เอาอยู่ไหนวะ
อืม
ขึ้นไปเปิดข้างบนดีกว่า
อะไรนะลุง พริกโดดบ่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 
เจอพริกโดด
ตั้งเผ็ดตั้งฮ้อนครับว่าหั่นนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม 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 เหงื่อกำลังออกครับ เหงื่อกำลังทางมาเลยบัดนี้ โอ้ย รู้ก็รู้เดะครับว่ามันเผ็ด ใส่อีกล่ะ มันแซ่บนะ อุ้ย อ้าย เบิ่งครับ เฮ้ย เหนียวนุ่มจ้า บรรยากาศตอนนี้กำลังดีนะครับ ตอนนี้ก็หนาว ผมว่ามันอากาศดีกว่าตอนปีใหม่เดะตอนนี้ หนาวหนาวดี เย็นดีครับ
โอ๊ยมันดีจริง
อืม ช่วงนี้อยู่ยากเนาะครับเนาะ เศรษฐกิจแบบนี้ จักอิหยังแหน่เกิดขึ้น เฮ็ดหยังก็ยาก อยู่ก็ยาก กินก็ยาก ยากเบิดคุอย่าง ตอนนี้เขาว่าสมุทรปราการ สมุทรสาคร ปิดแล้วครับ ปิดแล้ว แต่สำหรับผม สมุดบัญชีก็กำลังสิปิดคือกัน มันบ่มีหยังหั้นนะตอนนี้ เพิ่นบ่ให้ไปไส ปิดคือกันสมุดบัญชี
<chuckles> มันไม่มีให้ไปแล้ว
มันบ่มีให้ไป มันบ่เดิน มาครับ คำใหญ่ใหญ่จั่งแซ่บ สุกี้จ้ะ สุกี้ นี่เราไม่ใช่ทะเลนะ บ่อ้วนได้จั่งใดแซ่บกะด้อเนาะ กินแต่ละเทื่อ อู้ย เบิ่งติล่ะ อืม อืม ปานบ่จักความเนาะ รู้อยู่ว่ามันเผ็ด ยังใส่หลาย มันแซ่บน่ะเฮ็ดจั่งใด
EP นี้จะต่อจาก EP
อืม น้ำก็แซ่บ เหงื่อออกว่านไปโดดน้ำครับ
จะไปทีบูตันนะครับ
บ่แม่นเด้อครับ โอ๊ย บ่แม่นโดดน้ำเด้อ อู้ย เปียกเบิด
วันนี้นะครับผ้าขี้
มันจัดจ้านแรงครับผม
ริ้วขนแกะของเรานะครับ ปกติขายราคาสูงมากนะครับ
เบิ่งติล่ะครับ เป็นคำเลย
ยกขึ้นไปบ้านก่อนแม่ลูกอ่อน
แซ่บแรงครับ สำหรับ EP นี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปจะกินหยังอีก หรืออยากให้กินหยังอีกก็คอมเมนต์มานะครับ สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย